ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูระเบียบการช่าง 2022 ครับวันนี้ครับ ว่าระเบียบการช่างเนี่ยจะสู้นาตมหล่มลึกไหวไหมครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ระเบียบจะขึ้นได้ไหมครับ ตอนนี้นาปี 64 ครับ ไม่ใช่นาปังนะครับนาปีครับ ไปดูกันเลยครับผม ระเบียบห้ามไปไหนนะ ขึ้นให้ได้นะ ต้องสู้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาติดตามระเบียบการช่างนะครับผมว่าจะไปเกี่ยวไหน วันนี้ครับวันที่30พฤศจิกายนครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ รถไอ้ระเบียบการช่างครับ เพิ่นมาจากไอ้บ้านหนองเนื้อ แถวแถวบ้านหวานไฟตำบลอาสามารถครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้จะมาเกี่ยวที่ ฝั่งแม่น้ำชี ฝั่งตำบลเชียงขวัญครับ แถวนี้ก็ ประวัติก็มีอย่างเดียวครับ ดินตมหล่มลึกธรรมดาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เพิ่นจะลงเกี่ยวได้ไหมครับวันนี้จะมาเกี่ยวหน้าป๋าเชิดครับวันนี้ครับ ระเบียบการช่างครับ วันนี้จะมาเกี่ยวข้าวไอ้นาป๋าเชิดครับ ข้าวเจ้ามะลิเนี่ยครับ ยึดพื้นเลยนะ เหลือนิดเดียวครับขึ้นไม่ได้